สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับเพียวนะ แน่นอนเราอยู่กับลองเล่นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเพียวเนี่ยมีเกมนะคะ เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้นะอยู่กับอ่า Fallout Shelter นะคะออนไลน์ ซึ่งเปิดให้บริการแล้วในโซนเอเชีย ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยจ้า ก็เกมภาคต่อนะคะของ Fallout Shelter เนี่ยก็จะเป็นเกมแบบสร้างหลุมหลบภัยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พร้อมกับต่อสู้กับเอ่อคนอื่นๆนะในแบบ พี วี พี นะคะ มันก็อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นสร้างแบบเมืองของตัวเองเงี้ยที่แบบว่าอยู่ในใต้ดินอะไรอย่างงี้ มันก็จะมีแบบพวกเอ่อ feature ต่างๆในเกมนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกการเพิ่มประชากรนะ สร้างพื้นที่ส่วนกลางชุมชนนะ ขยายหลุมหลบภัยเนี่ยให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร ให้มัน success อะให้เออให้มันกว้างขึ้นอะไรขึ้นอย่างงี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่หน้าตัวเกมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนี่คือภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าคลาสสิกเลย ถ้าใครอะเคยดูการ์ตูนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ feel มันจะคล้ายๆแบบนั้นเลยทุกคน อันนี้คือเขาจะให้เราเหมือนกับว่าสร้างสร้างฐานขยายอะไรอย่างงี้ ตอนนี้เรายังอยู่ในโซนของตัวที่เป็นไกด์เกมอยู่นะ ตอนแรกๆที่เราเข้ามาเขาจะสอนเราสร้างด้วย เออ นี่อันนี้คือเขาบอกให้เรากด go จ้ะ คือในหลุมอันเมื่อกี้เขาเห็นป้ามันจะเหมือนมีมอนเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะเราอาจจะต้องไปสู้ เพราะฉะนั้นเราเราจะต้องเลือกทีมไปสู้กับเขา ซึ่งอันนี้เขาบังคับให้เราเลือกเป็นผู้หญิงคนนี้ก่อน ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะมี skill ของเขาทุกคน อ่าพี่ว่าได้อยู่ นี่เราก็เลือกเขาเข้าไป ตอนนี้เรา add ได้แค่คนเดียวเรายังไม่ได้ปลดล็อกคนอื่นๆ เอาละทุกคนมันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบ feel แบบคล้ายๆลงดันอะอุ้ยน้องเดินไวมากเลยอะมันอารมณ์เหมือนกับว่าลงมาสำรวจด้วยทุกคน มีลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์นี่ไงมีมอนอยู่ตัวนี้อะเจอเออเขายิงของเขาเองเว้ย เราอาจจะต้องแบบอัปเกรดน้อง โอเค เปิด ulti มันอารมณ์แบบเป็นเกมแนวแบบการจัดการการวางแผนซะส่วนมากนะเกม feel นี้ ถ้าคนที่ชอบก็จะชอบไปเลยอะเออแบบเกมเกมแนวเนี้ยแต่เป็นเกมที่เล่นเพลินนะ เหมือนเล่นไปเรื่อยๆอะเอออ่ะพอเราเคลียร์ตรงนั้นเราก็จะได้พื้นที่ห้องตรงนี้มาเห็นปะอ่าปลดล็อกแล้วจ้า คือตอนนี้ฟังก์ชันมันยังมีหลายๆอย่างมันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะคะ เออทุกคนมันมีแบบพวกอาหงอาหารค่าความหิวถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรไม่พอบางทีเราต้องออกไปหามาจากข้างนอกนะเออเขาให้เราสร้างห้องตรงนี้ก่อนนี่อุ๊ยห้องออกกำลังกาย แล้วก็มากดรับของ เออ นี่ แล้วเราก็หาคนแบบมาเฝ้า อันนี้เหมือนเอาตัวเองมาเทรนเลย กระโดดเชือกว่ะ เหมือนเป็นการ up skill ให้เราอะ เห็นปะ มัน มันจะ up skill ให้เรา อุ้ย ตอนนี้เราหิวนะ หิวมาก เราต้องสร้างห้องครัว อันนี้ยังเป็นแบบ standard basic นะ ตอนหลังๆมันต้องอลังการงานสร้างมากแน่เลย โอ้โห แป๊บนึงนะ มันต้องเล็งในการแตะหยิบน้องเข้ามา เออ บอกมานี่ มากินนี่ กินเบียร์ <laughs> โอเค แล้วเราจะกินเบียร์ก็ได้ เห็นปะ ตรง ตรงค่าความหิวอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้น อันนี้อัพเวลน้องให้เต็มแม็กไปเลย เออ เล่นไม่ยากนะ เออ เล่น เล่น เล่นไม่ได้ยากนะ คือแบบเราจะใช้ เราจะโยกใครไป ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้องแตะที่ตัวเขานะ แล้วก็ดึงมาเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปของเขาเองค่ะ อ่า เขาให้เรามาตรงนี้ต่อว่ะ มันก็จะแบบมีมอนสองตัวนะ แต่เราก็จะได้พื้นที่เพิ่ม เอาตัว เอาตัวเมื่อกี้แหละ ตัวแรกแหละ เพราะเมื่อกี้เราจับน้องไปฟิตเนสมาแล้ว โห สองตัว โอ้ย สู้ได้เหรอ เราสามารถปรับ speed ได้นะ โอ้ย เกือบตาย เกือบไปแล้ว ดีนะยังโอเคอ่ะ อ่ะ เราได้พื้นที่เพิ่มข้างๆมานะคะ เห็นปะ บ้าน บ้านใต้ดินเราเริ่มใหญ่ขึ้นละ พื้นที่ใต้ดินเราเริ่มใหญ่ขึ้นละ มากดรับของด้วยจ้า แต่พิวรู้สึกว่าถ้าแบบมันมีมอนหลายๆตัวมันจะเริ่มสู้ยากเนี่ย นี่เก็บค่า energy นะจ๊ะ อันนี้ก็ยังกินอยู่ ตรงนั้นยังซ่อมไม่เสร็จ อ่ะ เขาให้เราอัพ อัปเกรดด้วย อ่ะ รอหนึ่งนาที หนึ่งนาทีแป๊บเดียวแหละ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ อันนี้น่าจะอารมณ์เหมือนกับว่าห้องวิทยาศาสตร์เว้ยทุกคน เรามีโรงอาหารแล้ว แต่เราค่อนข้างหิวนะตอนเนี้ย เราควรให้ใครมากินเพิ่มไหม มากินข้าว มากินข้าว คนนั้นอิ่มแล้ว สับกัน เออ นายไปทำงาน นี่ อันนี้ใกล้เสร็จละ ห้อง ห้องตรงนี้เพียวใกล้เสร็จละ อืม พื้นที่ใกล้ๆตรงนี้ยังไม่มีอะไรที่ อ่า เพิ่มมานิดเดียวเองอะ เออ อุตส่าห์แบบพามากิน มาเธอมากินข้าว เนี่ย คือแบบคอย คอยบริหารคนข้างใน ตอนนี้คนข้างในเรายังมีแค่นี้อยู่ ยังแบบมีไม่เยอะ อ่า ทีนี้แบบเน้นๆ เฮ้ย เปิดกล่อง ทุกคนในนี้มันมีกาชาด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบกาชานะคะ อ่า ได้ energy มาเพิ่มจ้า อันนี้เอาไว้อัปเกรดนะ ส่วนชิ้นนี้ เฮ้ย สมาชิกใหม่เหรอ ชอบนะ มัน มัน มันก็ดูแบบมีอะไรแบบค่อยๆแบบเปิดให้เราเข้า เข้ามาดู มีเนื้อเรื่องเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้สคริปต์ไม่ได้นะคะ เขาบังคับให้เราดูเนื้อเรื่อง อันนี้เหมือนเป็นอารมณ์แบบผู้การ อ่า เกิดอะไรขึ้น มีสัญญาณแจ้งเตือนด้วย ข้างนอกเหรอ เออ ตั้งแต่เล่นมาเรา เรายังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะทุกคน อ้าว ผู้การไปไหน เกิดอะไรขึ้น เอาเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย เขาเป็นใคร เขามาทำอะไร ถือปืนแล้วนะ ถือปืนมาอีกแล้วนะ เขาบอกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อารมณ์เหมือนเป็นช่างซ่อมเลยอะ โห อัพ อ๋อ อัปเกรดตรงนี้ได้ ว้า เรา คือเขาไม่ใช่คนดีเหรอ เราไม่ให้เขาเข้ามา อุ๊ย แต่ยังไม่เต็มหลอดนะ แสดงว่าเรา เรา เรายังเก็บได้อีกเยอะ อ่ะ เราสร้างได้แล้ว เราสร้างเพิ่มได้แล้วทุกคน เออ นี่ support เราสร้างได้อีกอะไรอ่ะอุ้ยไม่พอว่ะโค้กเราไม่ใช่โค้กน้ำตรงนั้นเราไม่พออ่ะ อุ๊ยอยากสร้างอ่ะ มันต้องค่อยๆเล่นจริงๆนะเกมเนี้ย ค่อยเป็นค่อยไปอย่างแรง เราแค่สงสัยอ่ะ เขาเหมือนเขาเป็นช่างอ่ะคนเนี้ย โหอัปเกรดไม่พอของไม่พอ เออของของเราหมด เมื่อกี้เราสร้างไปนิดเดียวเองเราเรานึกว่ามันสร้างไปนิดเดียวเองนะปรากฏว่าสร้างไปเยอะพอสมควรเลย เธอไปเฝ้าอะไรตรงนั้นเธอมาตรงนี้ดิ เออไปเฝ้าหน้าประตูเขาก็เข้ามาไม่ได้หรอก แต่จริงๆเราอยากรับรับเขาเข้ามานะ ห้องข้างล่างนี้ห้องอะไรนะ ไหนลองลองให้นางเข้ามาดิ โอ้ ลงไปฟอร์ข้างล่างหน่อย อันนี้ก็กินกินอยู่ตรงนี้เมาไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เหมือนนางทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ ไปอัพเวลสิ เธออาจจะแบบเริ่มสู้คนอื่นเขาไม่ได้ก็เป็นได้ ขึ้นมาข้างบนเถอะ พอแล้ว กินอะไรเยอะแยะ กลับไปทำงานทำการกัน เอานี่มากินต่อเฉย คนนี้ ไม่เธอเข้ามาตรงนี้ แต่มันต้องมีคนอยู่ห้องกินข้าวตลอดนะ เราจะได้แบบอัพค่าความหิวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะ เราคนอื่นไปอัพเวลบ้างได้ไหม เธอลงไปกินข้าวดิ มันจะได้แบบว่า นางไม่ยอมลงไปอ่ะ เอาเต็มแม็กเลยไหม ได้แหละ จะได้เก่งๆ อัพคนเรา เราต้องอัพคน เราต้องอัพประชากรของเราให้มีคุณภาพ วิดพื้นเนี่ยนะ คนนี้กินหรือยังวะ เออ คนนี้มากินข้าว ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราค่อยๆจับ อัปเกรดกันเรื่อยๆ เราพาเขาเข้าบ้านได้ไหม ไม่ได้เว้ย ประตูไม่เปิด คนนี้ไม่ได้อัพ เราต้องสับกันไปสับกันมาอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อ ตอนนี้เรารับคนได้แค่สี่คน มันมีคนมารอข้างนอกอยู่ เราอาจจะต้องรอเลเวลเราอัพ ไหนดู setting สิ อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ของเรา เราชื่อติ๊กกี้นะครับผม นี่ setting ก็จะมีแบบพวกเพลงเพลิง กราฟิกนิดหน่อย ภาษาตอนนี้นะคะ ไม่มีภาษาไทยเว้ยทุกคน มีแต่จีนนะ มีจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ภาษาอังกฤษ อ่า ไม่เป็นไรนะ เราเอาภาษาอังกฤษไป อันนี้เป็นแบบพวกข่าวสารต่างๆของเกมเขา เราอัพลุงหน่อย เต็มแม็กไปเลย กินมาเยอะแล้ว ต้องพักผ่อน อุ้ยมันรับคนได้แค่สี่คนอยู่อะตอนเริ่มแรก สร้างสร้างแล้วก็สร้างครบแล้วนะตอนนี้ เราต้องแบบพยายามแบบอัพเลเวลของเรา ออกไปข้างนอกได้ป่ะเพียวสงสัยมากเลย อุ้ยนี่เป็นเหมือนห้องปั๊มเหรียญสีแดงอะเพียวไม่แน่ใจว่าเหรียญสีแดงมีเอาไว้ทำอะไร มันจะได้มากขึ้นด้วย อ่า อัพเวลลุงเสร็จแล้วนะ เหลือตัวไหนยังไม่ได้อัพเวลอีก ผู้หญิงปะ ตัวผู้หญิงปะ ให้ลงไปกินข้าวต่อ อัพเต็ม max ไปเลย ไม่เป็นไรเราแบบค่าพลังงานเราเยอะ เฮ้ยมันโผล่มาแล้ว เราต้องเอาน้องไปสู้แล้ว น้องมาสู้ โก นี่แหละ แอดเพิ่มได้อีกปะ คนกินข้าวนี้ออกกำลังอยู่ สองคนแล้วกัน จริงๆตอนนี้เราใส่ได้ครบทุกคนเลยนะ แต่ไปเพียวคิดว่าไปสองคนน่าน่าจะเอาอยู่ มาจ้ะ โอ้ยเยอะอะ โอ้ my god สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้แบบ เฮ้ สู้ไม่ได้เลยอะ โอ้ยยากละ โอ้ยทำไงดีอะ เฮ้ยสู้ไม่ได้อะ ไม่ได้ละไม่ได้ละพาเด็กๆไปไปเพิ่มเวลก่อน ลุงเข้าไปห้อง โหซึม ตรงนี้มันยากไปปะวะดูดิมีโอ้โห หรือเราต้องเอาไปหมดเลยสี่คน แต่คนนี้ก็เวลตันแล้วอ่ะ โอ้ตายแล้ว แต่เราก็อัพทุกคนแล้วนะเราเราก็อัพเวลทุกคนไปแล้วนะ เมื่อกี้ยิงทีเดียวแล้วด้วยโดนทีเดียวตายเลยอ่ะ เนี่ยคือทุกคนมันก็แบบ เต็มแล้วอ่ะ เราไป ที่อื่นได้ไหมวะ อันนี้มีสองตัวเดี๋ยวนะ อันนี้มี สองเหมือนกันโอ้นี่มีเยอะกว่า คือตรงตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่ไอ้ตรงที่เราไปเมื่อกี้คือตรงน่าจะง่ายสุดแล้วอะ แบบมันมีแค่สองตัวแล้วเราแบบสู้ไม่ได้อะ อีกทีแล้วกันอีกทีแล้วกัน ไปให้หมดเลย ไปให้หมดนี่แหละ โหมันเยอะอะทุกคน โอ้ สู้ไม่ได้เลยโอ้ยเหงา เราต้องอัพอัพเกรดตัวเองอีกยาวเลยเว้ย เออโอเคทุกคนกลับไปอ่ะไปไปสับกันกินข้าวก่อนแล้วกันเรา ไก่กาไก่กาแล้วอ่อนแอ เอออ่ะคนนี้ไปกินข้าวคนนี้ไปเพิ่มตรง energy นี่มานั่งทำงานตรงนี้สิ นี่ไปอยู่ฟิตเนสเพียวกำลังรอรับอีกคนนึงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะ โอ้ยเขาจะให้เราแบบสร้างตัว support เนี่ยแต่ว่า เหมือนของเราจะไม่พอว่าเอ้ยนี่ไงสร้างได้แล้ว โอ้ my god เธอไหนเธอเข้าไปดูตรงนี้ดิ ตรงนี้สร้างไม่ได้ ต้องสร้างรัวๆสร้างให้หมด เราสร้างเราต้องสร้างตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อน ไปสู้ไม่ได้เราอ่อนเกินไป อ่า รับคนได้แล้ว เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม Finally ในที่สุดเรารับคนเพิ่มเข้ามาได้แล้ว เรารับคนเพิ่มเข้ามาได้อีก เมื่อกี้มันสี่ใช่ไหม ตอนนี้มีห้าแล้ว เหลืออีกสามคนนะ เราอาจจะต้องการแบบประชากรที่มากกว่านี้นะ เออ แต่น้องแต่ละคนอ่ะเขาก็จะมี skill ที่ไม่เหมือนกันนะ เฮ้ย อันนี้เราได้ไป scene ต่อไปของเขาแล้ว เราจะน่าจะต้องออกไปแบบหาแบบพวกวัตถุดิบอื่นๆจากข้างนอกบ้างละทุกคน มันเจ๋งดีเหมือนกันนะ แบบละพวกลายทรงลายเส้นเขาอะ เออ เพลินดีเพลินดี พี่ว่าเป็นเกมเล่นเพลิน อ่ะเขาให้เรามาตรงนี้ คนเดียวเลยเหรอ เฮ้ย ให้น้องฉายเดี่ยวอะ น้องเพิ่งมาถึงแล้วให้น้องออกไปข้างนอกแล้ว อ๋อ มา มากับไอ้ลุงนี่ เฮ้ย โอ้ ชนะ โอ้นึกว่าจะแพ้แล้ว อ๋อ นี่ไงมาฟาร์มหาของข้างล่าง แต่น้องเลือดหายไปเยอะเลย Holy God my God อุ้ยสามคนสู้ไหวไหมเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ เออ เหมือนเลือดน้องอะเหลือน้อยแล้วอะ เฮ้ย skill เจ๋งนี่ แต่คนของเราตาย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อ นี่ไงไปช่วยเรา แล้วเขาก็จะมาอยู่กับเรา อันเนี้ยคืออะไร โอ้ย คนที่เราเพิ่งรับเข้ามาใหม่เมื่อกี้เขาอ่อนเกินไปอะ อ๋อ เนี่ยได้ของมาสองอย่าง <laughs> เหมือนแบบแบบไปเก็บวัตถุดิบ เอากลับมาสร้างบ้าน นี่ไงน้องมาแล้ว เข้ามาเลยจ้า ยินดีต้อนรับ welcome welcome ปะนึงปะนึงลากลากลากไม่โดน อึ๊บ อ่ะ เอามาอัพเวลก่อน เราจะพาทุกคนไปอัพเวลก่อน ฟิตไป ฟิตไป เธอด้วย เธอก็ไม่ได้มาฟิตร่างกายเลย เธอออกมา เธอออกมา เอ๊ะ ห้อง เราสร้างลิฟต์ สร้างลิฟต์ โอ้ อยู่ข้างตรงนี้เลย เราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้อะ ซึ่งมันเคลียร์ยากเนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้บ้านเราเริ่มอาณาจักรเราเริ่มใหญ่ขึ้นนะ อ่า เราได้เมนูมาเพิ่มแล้วทุกคน อ๋อ จับน้องไป train ได้นะ เพราะตอนนี้น้องกากมากอะ <laughs> แต่ละคนอ่อนแอจัดนะ เออ จับ train ให้หมด จับ train ให้หมด คนนี้กินข้าวอยู่ เรียบร้อย เอ้ย ได้มาเพิ่มแล้ว โอ้ สู้ไม่ไหวอะ ตรงเนี้ย เราจะสู้ได้เหรอ คือแบบ เพียวว่าคนของเราแบบ ยังไม่สตรองอะ คนของเราแบบอ่อนอยู่อะ แต่ตอนนี้ก็มีหลายคนแล้วนะ อืม อ่ะน้องไหวไหมวะ เป็นแท้งนะ ทุกคนสังสังเกตป้ามี support มีตัวทำ damage มีตัวแท้งมีอะไรอย่างงี้นะ บางทีอาจจะทีมไปอะ พี่ว่าได้แหละ น้องเป็นตัวแบบกลุ่มสีฟ้า แปลว่าน้องจะต้องเก่งกว่าที่เราคิด <laughs> เจอแล้ว โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อยู่กันครบ ยังอยู่กันครบ เยี่ยม มีของ เฮ้ย มีหมามา หมาต้องเป็นเด็กดีแล้วเป็นพวกพวกเราแน่เลย แป๊บนึงนะ ขอขึ้นไปเอาของก่อน ได้แหละ มีหมามาช่วย เออ เออ เราได้เหล็กมาเพิ่มนะครับ คนของเรายังอยู่กันครบนะ เฮ้ย เริ่มสู้ได้แล้วทุกคน ไม่แน่นะ ไอ้ด่านเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราไม่ผ่าน ตอนนี้เราอาจจะผ่านก็ได้นะ เฮ้ย หนู หนูสกปรก แต่มันตัวเดียวนะ ต้องสู้แหละ โอ้ เคลียร์ไว้เนี่ย หมาดุอ่ะ เหมือนเราได้หมามาเป็นพวกอะ สำรวจ สำรวจอยู่ดีๆ ได้ ได้น้องหมาเป็นเพื่อนเฉยเลย แล้วเราก็จะผ่านด่าน ตึ๊ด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  เรียบร้อย เล่นไม่ยากนะ เอาจริงๆ ไม่ยากแล้วแบบเพลินๆอ่ะ เออ เล่นไปแบบยาวๆอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยาว <laughs> เพียวนี่เล่นเพลินเลยตอนนี้ มันค่อยๆแบบปลดล็อกให้เราทำเรื่อยๆ มีแบบนู่นนี่นั่นให้เราทำตลอดอ่ะ นี่กับกดรับของ โห ขวดขวดนี้แบบ ได้ยากได้เย็นอ่ะ อ่า มีเมนูเพิ่มเข้ามานะครับผม เปิดออกมา เป็นกาชานะคะ ได้มาเป็น โอ้ย เลื่อย เมื่อกี้เราก็เก็บได้มา เลื่อยเหมือนกัน เราก็เก็บได้มาแล้ว ก้อนหินเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องได้ใช้ ยังไงก็ต้องได้ใช้ เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ยแชปแรกเราเคลียร์ไปแล้วทุกคน อันนี้คือแบบแค่แชปแรกนะ เออ ตอนนี้เนี่ยเรายังรับคนได้อีกสองคน ซึ่งคนเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาจากผ่านด่าน อุ้ยนี่ไงน้องหมา พาน้องหมาเข้าบ้าน เข้ามาลูก เอาหมาไปไปออกกำลังได้ไหม หมาช่วยเราสู้ได้ดีมากๆเลยอะ โอ้ยน้อง น้องลงลิฟต์เองอะ น้องฉลาดเบอร์นี้ นี่ก็ปล่อยลุงกิน เอาหมาไปอัพเวลได้ไหม ไหนดูดิ น้องขึ้นไปหน่อย น้องขึ้นไปหน่อย ตึดึบตึดึบตึดึบเข้าไปเลย อ่ะ เอาเต็มแม็กเลยจ้ะ เฮ้ย ได้ว่ะ เออ ก็เพลินๆดีนะทุกคนสำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นนะคะ ก็ลองเข้าไปเล่นดูอย่างที่บอกนะคะว่ามันอยู่ใน store ไทยแล้วเล่นได้ทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะคะ เออ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวแบบเอ้ย ค่อยๆสร้าง ค่อยๆจัดการบริหาร manage ไปเรื่อยๆ แล้วพวกนี้เกมนี้ก็โอเคเลยนะ ส่วนตัวเพียวชอบพวกแบบลายเส้นพวกกราฟิกเขาเงี้ยกลิ่นอายมันให้เรานึกถึงแบบการ์ตูนสมัยก่อนดีอะเออนะอ่ะก็เล่นเป็นแบบเกมแบบเพลินๆอย่างงี้ดีกว่านะคะ เอออ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเพียวเนี่ยจะเอาเกมอะไรนะคะ มาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไง เดี๋ยวคงต้องขอตัวลาลาไปก่อนจ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย